ผ่านไปหนึ่งปีพี่ก็ยังตัวเล็กปุ๊กปิ๊กเหมือนเดิมเลยเนาะ
ปุ๊กปิ๊กพอง
รู้สึกว่ามื้อนี้เนี่ยจะติดหวานไปหน่อยนะครับเพื่อน
พี่อยากแวะมาหาวายุทุกวันเลยรู้ป่ะ
อยากมาดื่มกาแฟแล้วสิ
ไม่ใช่เพราะกาแฟครับ แต่พี่ว่าคนชงน่ารักดี ก็เลยอยากมา
เฮ้ย อะไรของมึงเนี่ยกี่ขวบแล้วฮึ
สองขวบครับ
สองขวบสองขวบ
เอาปีกไก่ทอดที่หนึ่งครับ
ทอดแต่ห้ามทิ้งนะ
ต้มแซ่บที่หนึ่งครับ
ได้ค่ะ
แซบสู้ปอกได้หรือเปล่า
ขอให้นี่เป็นจูบแรก และจูบสุดท้าย จากคนที่เคยรักนายนะ
มึงรู้ตัวไหมเนี่ย ว่าทุกครั้งที่กูพูดถึงพี่ธนูเนี่ย มึงมีอาการแบบนี้ตลอดเลยนะ
จำไว้นะแสนดี ว่าเราไม่มีวันแย่งความรักของใครคนที่พี่ธนูรักคือพี่วายุ
สำหรับผม พี่ปาคือรักแรกที่ผ่านไปแล้ว แต่สำหรับพี่ธนู พี่ธนูคือรักแท้ที่จะอยู่ด้วยกันตลอดไป
มันเป็นความตั้งใจของพี่เอง ที่จะเป็นคนดูแลวายุ
แต่กูกลัวว่าถ้ากูไปแล้ว แล้วอะไรมันเปลี่ยนไปตอนกูกลับมากูกลับมาจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว
เธอจะทำอะไร เธอจะเป็นอย่างไร ทำไมฉันต้องยอม ไม่มีเหตุผลที่ทำให้คิดถึงเธอแค่ตอนหลับตายังมีเธอชัดในใจ ฉันไม่รู้ว่าทำไมแล้วจะห้ามมันยังไงก็เลยช่างมัน ก็มันรักโดยไม่มีเหตุผล
สงสัยคืนนี้พี่คงต้อง หลบฝนจนถึงเช้าแน่นะครับ
iQIYI.